วันนี้ตุ๊กจะมาบอก 5 สถานที่ที่เราไม่ใช้คำว่า go แล้วก็ตามด้วย to ค่ะ จะเป็นคำว่าอะไรนั้นติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunny English Studio ช่องที่จะช่วยคุณพัฒนาและเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบสบายๆค่ะ ในประโยคสนทนาหรือว่าพูดคุยกันนะคะ ถามไถ่ว่าเธอจะไปไหนอ่ะ Where are you going?
Where are you going?
ปกตินะคะ เราก็จะตอบว่า I'm going to แล้วก็ต่อด้วยชื่อสถานที่นะคะ เช่น I'm going to my sister's house ฉันกำลังจะไปที่บ้านพี่สาวของฉัน หรือว่า I'm going to a coffee shop nearby my place ก็คือฉันจะไปร้านกาแฟแถวๆใกล้บ้าน แต่ทีนี้มันจะมีอยู่ 5 สถานที่นะคะ ที่เวลาเราจะพูดว่าเราจะไปที่นั่น เราใช้คำว่า go แล้วต่อด้วยคำคำนั้นไปเลย โดยที่ไม่ต้องใช้คำว่า to มาคั่นค่ะ คำแรกนะคะก็คือ I'm going home. I'm going home ก็คือว่าฉันจะกลับบ้าน ก็เป็น I'm going home ไม่ใช่ I'm going to home นะคะ ไม่ต้องมี to พูดว่า going home ได้เลยค่ะ
I am going home.
คำที่สองนะคะ ก็คือ I'm going upstairs. I'm going upstairs ฉันจะขึ้นข้างบน ไม่ใช่ I'm going to upstairs นะคะ เราใช้ I'm going upstairs ไปเลย คำที่สามก็คือจะเป็น I'm going downstairs. I'm going downstairs ก็คือฉันจะลงไปข้างล่าง เธอจะเอาอะไรบ้างไหม I'm going downstairs นะคะ ต่อมาคำที่สี่ก็คือ I'm going outside. I'm going outside ก็คือฉันกำลังจะออกไปข้างนอก อันนี้ก็พูดถึงว่าเวลาที่เราอยู่ในสถานที่หรือว่าอาคารนะคะ แล้วก็บอกว่าฉันกำลังจะออกไปข้างนอก ก็คือเป็นคำว่า I'm going outside ไม่ใช่ I'm going to outside นะคะ ไม่ต้องมี to
I'm going outside.
คำที่5นะคะ คำสุดท้ายนั่นก็คือคำว่า I'm going inside. I'm going inside ก็คือว่าฉันจะเข้ามาข้างในแหละ เราอาจจะอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน หรือว่าอยู่ที่อื่นนะคะ อยู่ข้างนอก นั่งเล่นอยู่กับเพื่อนข้างนอก แล้วก็บอกว่า Hey, I'm going inside ก็คือเดี๋ยวฉันจะเข้าบ้านแล้วนะ นอกเหนือจาก 5 คำนั้นแล้วนะคะ จะมีติ่งอีก 2 คำที่ตุ๊กอยากจะแนะนำค่ะ ก็คือคำแรกนะคะ I feel like going out tonight. I feel like going out tonight ก็คือคืนนี้รู้สึกอยากจะเที่ยวจังเลยคำว่า go out นะคะ ก็คือออกไปข้างนอกเนี่ย พูดได้เลย ไม่ต้องเป็นคำว่า go to out ใช้คำว่า go out ได้เลย I'm going out tonight คืนนี้ฉันจะออกไปเที่ยวล่ะ ติ่งที่สองนะคะ I'm going downtown ก็คือฉันจะเข้าไปในเมือง ก็ตอบแบบนี้ได้นะคะ going downtown ฉันก็จะเข้าเมือง พูดแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ตุ๊กก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะว่าทำไมบางคำต้องใช้ go กับ to หรือว่าบางคำก็ไม่ต้องใช้คำว่า to พอมันไม่มีหลักให้เรายึดแบบนี้มันไม่รู้ที่มาที่ไป ก็สำหรับตัวตุ๊กเองก็คือจะใช้การท่องจำไปเลยว่าคำพวกนี้เป็นคำว่า go แล้วต่อด้วยสถานที่เลย วันนี้ก็เอามาฝากกันสั้นๆง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันค่ะ 5 คำแรกนะคะ คำแรกเลยก็คือ I'm going home ฉันจะกลับบ้าน คำที่สองค่ะ I'm going upstairs เดี๋ยวฉันจะขึ้นข้างบน I'm going downstairs ฉันจะลงไปชั้นล่าง I'm going outside เดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก I'm going inside เดี๋ยวฉันจะกลับเข้าไปข้างในแล้วนะ แล้วก็มีติ่งอีกสองคำนะคะ นั่นก็คือ I'm going out tonight I'm going out tonight คืนนี้ฉันจะออกไปเที่ยวแหละ อีกคำหนึ่งก็คือ I'm going downtown ฉันจะเข้าไปในเมือง downtown ก็คือเข้าไปในเมืองนะคะ ก็จะมี 5 บวก 2 คำจำง่ายๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า ตุ๊กจะมีภาษาอังกฤษสบายๆที่เป็นประโยชน์มาฝากเพื่อนๆกันอีกค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย